สวัสดีครับ พบกับงัดแงะการช่างนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงกล่องทีวีติดรถยนต์ กล่องดู YouTube ติดรถยนต์นะครับ ว่ากล่องตัวไหนดี กล่องตัวไหนเหมาะสำหรับในการติดรถยนต์นะครับ ตัวนี้ผมก็มีกล่องมากมายนะครับ ที่จะมารีวิวให้ชมในวันนี้นะครับ พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการแชร์สัญญาณเน็ตนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการติดกล่องดูทีวีดู YouTube ดู Netflix สะท้อนหน้าจอในรถยนต์นะครับ สามารถติดตั้งได้กับในรถยนต์สำหรับจอทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ที่รองรับการต่อสัญญาณภาพและเสียงเข้านะครับ ไม่ว่ารูปแบบการต่อเข้านั้นจะเป็นแบบ AV หรือ AUX หรือ HDMI นะครับ ทีนี้จะขอลงรายละเอียดนิดนึงก่อนที่จะมาเข้าที่ตัวกล่องนะครับ AV คืออะไรนะครับ AV ก็คือระบบแจ็คนะครับ แจ็คสัญญาณภาพและเสียงนะครับ ซึ่งจะมีรูปแบบการต่อในรถยนต์จะมีอยู่ 2 แบบก็คือการต่อแบบ RCA นะครับ RCA ก็จะเป็นแจ็คแบบนี้นะครับ 3 สีขาวเหลืองแดงแบบนี้นะครับ ซึ่งสัญญาณภาพนะครับก็คือสีเหลือง แล้วก็เสียงซ้ายสีขาว เสียงขวาสีแดงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า AV แบบ RCA นะครับ ส่วนใหญ่แล้วรูปแบบแจ็คแบบนี้จะอยู่ที่หลังตัวเครื่องที่หลังจอการติดตั้งส่วนใหญ่จะต้องแกะจอออกมาติดตั้งนะครับเราจะเห็นได้ส่วนใหญ่จะเป็นจอนะครับพวกจอที่เป็นจอจีนนะครับยี่ห้อจีนหรือจอ Android นะครับที่เป็นสายห้อยไว้แบบนี้ หรือจอที่เป็นพวก Toyota ที่มีโหมด A ทับ V แล้วไปใส่ตัวปลั๊กปลดล็อกมานะครับ มันก็จะมีสายแบบนี้ห้อยให้ แต่ว่าเดิมๆของตัวรถจะไม่มีนะครับทีนี้มารูปแบบที่ 2เขาเรียกรูปแบบ interface แบบ AUX นะครับ หน้าตา AUX ก็จะเป็นช่องเหมือนช่องหูฟังโทรศัพท์ครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ เป็นช่องเล็กๆ เหมือนช่องหูฟังโทรศัพท์เลยนะครับ นี่ครับช่องเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ AUX รุ่นหลังๆนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่ๆ 2021 ขึ้นมาอาจจะไม่มีช่องนี้แล้วนะครับ มันจะเป็นจอที่ออกแบบมาสำหรับใช้เกี่ยวกับพวก Google CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto นะครับ มันจะไม่มีแจ็คแบบนี้มาให้นะครับ เดี๋ยวผมต้องบอกก่อน อันนี้สำคัญมากนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ AUX นะครับ AUX นะครับ นี่ครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ที่ตัวรถบางรุ่นก็จะอยู่ในที่ตัวจอเลย หรือว่าจะอยู่ที่ตรงข้างล่างคอนโซลนะครับ เช่น Isuzu หลายๆ รุ่นจะอยู่ตรงข้างล่างคอนโซลนะครับ ใต้ที่ปรับแอร์นะครับ อยู่ข้างหน้าเกียร์ แล้วก็ Toyota Revo Fortuner นะครับ จะอยู่ข้างล่างนะครับ Isuzu 1.9 รุ่นแรกจะอยู่ที่ตัวจอเลยนะครับ ช่อง AUX นะครับ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ารุ่นไหนที่มี AUX ไม่สามารถติดตั้งกล่องได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ได้เฉพาะรุ่นเท่านั้นนะครับ AUX เนี่ยของรถยนต์นะครับ เขาออกแบบมาสำหรับรองรับสัญญาณภาพครับ ถ้ารถคันไหนมี เอ้ย ขออภัยครับ AUX นะครับ เขาออกแบบมาเพื่อรองรับสัญญาณเสียงนะครับ รถรุ่นไหนที่มีช่อง AUX แบบนี้นะครับ 100% นะครับ สามารถต่อสัญญาณเสียงเข้าได้นะครับ เฉพาะเสียงนะครับ 100% นะครับ อีกประมาณสัก 10-20% เท่านั้นที่สามารถรองรับทั้งสัญญาณภาพและเสียงในช่อง AUX นะครับ ซึ่งได้แก่จอของแบรนด์เนมญี่ปุ่น เช่น Pioneer Sony Kenwood JVC Fujitsu หรือว่ารถของ Isuzu ปี 2014 ขึ้นไป และ Toyota นะครับ บางรุ่นที่ตัวจอมีโหมดเมนูให้เลือก AV นะครับ A ทับ V นะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวมานี้ ส่วนใหญ่แล้วจะรองรับเฉพาะสัญญาณเสียงก็คือต่อแจ็คแบบ1ต่อ1นะครับ แจ็คหูฟังโทรศัพท์นะครับ เข้าที่ตัวโทรศัพท์ แล้วก็อีกข้างหนึ่งมาต่อเข้าที่ตัว AUX ของรถ ตัวนั้นจะเปิดได้เฉพาะเสียงภาพจะไม่ได้ ถ้าเราเอากล่องพวกนี้ไปต่อนะครับ เข้าที่ช่อง AUX ของรุ่นที่ไม่รองรับ มันก็จะได้เฉพาะเสียงภาพจะไม่ติดนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วคนจะทักเข้ามาถามในเพจ ใน YouTube ในร้าน Shopee Lazada ของงัดแงะการช่างบ่อยมากนะครับ ว่ารุ่นนี้ใช้ได้ไหมรุ่นนั้นใช้ได้ไหมนะครับ ต้องไปศึกษาดีๆนะครับว่า AUX ไม่สามารถรองรับภาพได้ทุกตัว แต่รองรับเสียงทุกตัวแน่ๆครับแล้วก็ตัวที่ 3 ตัวสุดท้ายเขาเรียกว่าช่องต่อแบบ HDMI นะครับกล่องรุ่นใหม่ๆก็จะมีนะครับจะช่องเป็นแบนแบบนี้คล้ายๆ USB แต่ไม่ใช่นะครับนี่ HDMI มีทุกกล่องเลย HDMI นะครับ HDMI นะครับ HDMI ครับถ้าเป็นช่องแบบนี้ถ้ารถคันไหนมีนะครับ ก็สามารถต่อตรงได้เลยง่าย ๆนะครับ HDMI ตัวนี้ข้อได้เปรียบของ HDMI ก็คือสัญญาณภาพและเสียงจะไม่มีการกวนสัญญาณเกิดขึ้น แล้วก็คุณภาพของภาพและเสียงจะคมชัดมากๆนะครับ จะไม่มีเสียงรบกวน จะไม่มีสัญญาณภาพรบกวนนะครับ อันนี้ข้อดีนะครับ แต่ข้อเสียของ HDMI ก็คือน้อยมากครับที่จอแต่ละรุ่นจะมี HDMI ให้ต่อนะครับจะเป็นรุ่นท็อปๆเท่านั้น แล้วก็ข้อเสียอีกตัวหนึ่งก็คือสำหรับบางรุ่นที่มีจอที่มี HDMI ก็จริงนะครับ เช่น Isuzu Mu X อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไปต่อ HDMI ภาพและเสียงจอหน้าชัดเจนครับ แต่ว่าสัญญาณภาพและเสียงจอหลังจะไม่ส่งไปนะครับ เอ้ย จะไม่ส่งไปถ้าเราไปต่อ HDMI นะครับ คือมันจะออกเฉพาะจอหน้าจอหลังจะไม่ออกนะครับ หลายๆรุ่นก็จะเป็นเหมือนกัน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะแปลงมาต่อเข้าช่อง AUX เหมือนเดิม ถ้า Isuzu Mu X เราต่อช่อง AUX สัญญาณภาพจะออกทั้งจอหน้าและจอหลังครับ แต่ทีนี้ มาดูกันที่ตัวกล่องกันครับ กล่องพวกนี้ที่ผมมาสาธิตการใช้งานแตกต่างกันนะครับ รูปแบบการใช้งานแตกต่างกัน ราคาแตกต่างกัน ความสะดวกในการใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนใครชอบแบบไหนก็ให้เลือกใช้แบบนั้นนะครับ ยกเว้นตัวนี้นะครับ กล่องที่เหลือมันจะต้องถ้าติดตั้งในรถยนต์นะครับ ต้องใช้สัญญาณเน็ตนะครับ จะเป็นเน็ต Wi-Fi นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ Hotspot จากมือถือ หรือเราจะติดตั้งอุปกรณ์แชร์เน็ตมือถือนะครับ แบบนี้เข้าไปก็ได้ เราจะไม่ต้องแชร์จาก Hotspot นะครับ ก็ใส่ซิมในตัวอุปกรณ์ แล้วก็เสียบช่อง USB ตัวนี้ก็จะเป็น คล้ายๆเราเตอร์ Wi-Fi บ้านนะครับ ติดไว้ในรถก็จะปล่อยสัญญาณเน็ตจากเน็ตซิมกลายเป็นเน็ต Wi-Fi ได้ ตัวนี้ก็จะสะดวกนะครับ หรือจะเป็นพวก Pocket Wi-Fi ก็ได้ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แต่ ตัวนี้ก็ สามารถติดตั้งในรถได้นะครับ แค่วางก็ใช้งานแล้ว แต่ไม่แนะนำเพราะว่ามันมีแบตเตอรี่ในตัว ถ้าเกิดลืมไว้ในรถอาจจะระเบิดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแค่อุปกรณ์เสริมเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมจะไม่ลงลึกรายละเอียดนะครับ แต่ว่ากล่องทุกตัวต้องมีเน็ตนั่นแหละครับ มาตัวแรกก่อนเลยครับ การติดตั้งกล่องในรถยนต์นะครับ ตัวแรกผมมาดูก็จะเป็นกล่องเขาเรียกว่า Wi-Fi Display Docker นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง Q1 นะครับ กล่องตัวนี้จะเป็นกล่องสะท้อนหน้าจอนะครับ ซึ่ง จะรองรับทั้งระบบ AV แล้วก็ HDMI นะครับ ตัวนี้ในสเปคเขาบอกว่านะครับรองรับหลายระบบเลยนะครับ รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ แล้วก็ Windows นะครับนี่รองรับเกือบทุกระบบนะครับ แต่ว่าใช้งานจริงๆนะครับ ถ้าเป็นระบบ iOS ต้องเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ รุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ support นะครับ กล่องตัวนี้เป็นกล่องสะท้อนหน้าจอมือถือ นะครับ ติดตั้งในรถยนต์ได้ ถ้า รถไหนมี AV ก็ต่อ AV ได้ รถไหนมี HDMI ก็ต่อ HDMI ได้โดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องมีกล่องแปลงอะไรสัญญาณอีกนะครับ เพราะกล่องตัวนี้มีให้ 2 ระบบนะครับ ข้อดีของกล่องตัวนี้ก็คือ กล่องตัวนี้ไม่ต้องใช้เน็ตครับ อาศัยข้อมูลจากมือถืออย่างเดียว มือถือเราเปิดอะไรกล่องตัวนี้ก็จะแสดงหน้าจอแบบนั้นขึ้นไปที่ตัวจอรถ เราเปิด YouTube มันก็จะขึ้น YouTube เราเปิด เครื่องคิดเลขก็จะขึ้นเครื่องคิดเลข เปิด LINE เปิด Facebook มันก็จะขึ้นแบบนั้นเลย เปิดวิดีโอ เปิดภาพนะครับ ทุกอย่างในหน้าจอมือถือจะเหมือนกับจอรถทุกอย่างนะครับสำหรับมือถือบางรุ่นถ้าเราปิดหน้าจอ ตัวกล่องสะท้อนหน้าจอจอก็จะดับไปหยุดไปด้วยนะครับ แต่บางรุ่นเราปิดหน้าจอ ตัวกล่อง เช่นเปิด YouTube ไว้แล้วล็อกหน้าจอกล่องก็จะเล่นไปนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นมือถือนะครับ แต่ข้อเสียของตัวนี้ก็คือนะครับ ถ้าสำหรับมือถือบางรุ่นนะครับ มันอาจจะหน่วงค้างภาพไม่ตรงเสียงนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นกล่องข้อเสียของมันอาจจะหน่วงค้าง ภาพไม่ตรงกับเสียง หรืออาจจะหลุดนะครับ ถ้าเกิดว่ามือถือรุ่นที่ไม่รองรับนะครับ แล้วก็ การต่อไฟเลี้ยงกล่องต้องต่อไฟเลี้ยงที่ช่อง USB ที่จ่ายไฟนิ่งๆ แล้วก็เสถียรทำให้เสถียรกล่องจะร้อนแล้วก็จะหลุดง่ายนะครับ จะหลุดค้างนะครับนี่อันนี้ผ่านไปตัวแรกนะครับ ตัวที่2นะครับที่ค่อยมีคนไม่ค่อยนิยมติดก็จะเป็นกล่องตัว GMM นะครับ รุ่นนี้จะเป็น GMM HDI นะครับกล่องตัวนี้ก็จะมีทั้ง AV แล้วก็ HDMI นะครับ AV แบบ AUX นะครับเราต้องแปลงจาก AUX ไปเป็น AV นะครับถ้ารถไหนที่เป็น AV แบบ UX ก็ต้องไปแปลงเป็น AUX อีกรถไหนที่เป็น AV ก็ต่อ AV ของตัวรถได้เลยนะครับตัวนี้ก็ใช้ไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะครับให้ใช้ไฟเลี้ยง 12 โวลต์จากที่จุดบุหรี่นะครับ แต่ว่าต้องมีตัวแปลงไฟหน่อยกล่องจะได้ไม่พังจะได้ไม่ร้อนจะได้ไม่เสียกล่องทุกตัวนะครับต้องมี ตัวแปลงไฟนะครับมีขายใน Shopee Lazada ร้านงัดแงะการช่างนะครับตัวแปลงไฟ 12 โวลต์จ่ายไฟนิ่งเหมือนไฟบ้านนะครับ ต้องมีตัวจ่ายไฟ 12 โวลต์ให้ตัวกล่องนะครับกล่องตัวนี้ก็จะมีแถม USB Wi-Fi เป็นเสา Wi-Fi อย่างเงี้ยตัวรับ Wi-Fi เข้ามานะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือสามารถดูทีวีออนไลน์ได้นะครับดู YouTube ออนไลน์ได้นะครับ สั่งงานการสั่งงานด้วยรีโมทคอนโทรลเท่านั้นนะครับไม่รองรับการสั่งงานด้วยมือถือนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือว่ามันจะมีนะครับ หน้าเขาเรียกว่าคล้ายๆว่ารีโมทตัวรับรีโมทนะครับออกมาข้างนอกเราสามารถเอากล่องไปซ่อนไว้หลังคอนโซลหรือว่าเก็บไว้ในก็มิดชิดก็ได้เก็บไว้ในเก๊ะมิดชิดก็ได้เราเอาเฉพาะหน้าตัวรีโมทมาไว้ที่หน้าตัวเครื่องเป็นตัวรับรีโมทในการกดสั่งงานได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของมันนะครับ ต่อมาที่คนนิยมติดเยอะๆนิดนึงก็จะเป็นกล่อง PSI นะครับทั้งรุ่น S3 และ S4 นะครับฟังก์ชันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากถ้าเราติดตั้งและใช้งานผ่าน เน็ต Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ ดูทีวีรองรับการสั่งงานด้วยเสียง ด้วย ขอไปครับไม่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงนะครับดูทีวีรองรับการสั่งงานด้วยรีโมทแล้วก็รองรับการสั่งงานด้วยมือถือนะครับถ้าดู YouTube นะครับณปัจจุบันยังไม่อัปเดต รองรับการสั่งงาน YouTube ด้วยมือถือเท่านั้นนะครับใช้รีโมทสั่งงาน YouTube จะไม่เสถียรนะครับจะยังใช้งานไม่ได้นะครับในการฟังก์ชันใช้เกี่ยวกับ YouTube ยังไงก็ต้องยังพึ่งมือถืออยู่นะครับ ทีนี้ ข้อจำกัดของตัวนี้ก็คือ ถ้าเราสั่งงานด้วยรีโมทนะครับกล่องต้องหันรีโมทไปหากล่องซึ่งตัวรับสัญญาณตรงนี้ถ้าเราไปซ่อนกล่องไว้มิดชิดจะไม่สามารถสั่งงานกล่องได้กล่องก็ต้องมีหน้าตาโผล่ขึ้นมาให้รับรีโมทได้ด้วยนะครับการติดตั้งก็ต้อง ไว้ตรงหน้าคอนโซลหรือว่าตรงไหนที่สามารถรีโมทส่องถึงได้นะครับกล่องตัวนี้ก็จะมีทั้ง HDMI นะครับแล้วก็ AV นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยง 12 โวลต์เหมือนกันนะครับต้องใช้ไฟเลี้ยงแบบ BD ของงัดแงะการช่างนะครับแนะนำตัวนี้ถ้าใครมีรถมี AV ก็ต่อ AV ได้โดยตรงนะครับแต่ว่ากล่องรุ่นนี้เวลาเราซื้อมันจะไม่แถมสาย AV มาเราต้องซื้อสาย AV แยกนะครับหรือว่ารถรุ่นไหนที่รองรับการต่อ AV ด้วยช่อง AUX ร้านแงะมีขายเป็นชุดนะครับชุดต่อกล่อง PSI รองรับทั้งภาพและเสียงจะเป็นชุด AUX ของ กล่องต่อไปหา AUX ของตัวรถนะครับเป็นชุดสำเร็จรูปนะครับมีใน Shopee Lazada ร้านแงะการช่างอย่างนี้นะครับ ก็แตกต่างรองรับการสั่งงานด้วยมือถือด้วยรีโมทด้วยแต่ฟังก์ชันเต็มๆต้องสั่งงานด้วยมือถือเท่านั้นนะครับ มาตัวกล่องต่อมาครับ เป็นกล่อง trueid นะครับ กล่อง trueid ก็จะมี 2 ตัวหลักๆนะ ปัจจุบันตอนนี้ที่จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก่อน ตัวนี้ก็เป็นตัวกล่อง trueid เป็นระบบ Android นะครับ เป็นระบบ Android ซึ่งกล่องตัวนี้บอกว่ามันเป็นกล่องรุ่นแรกนะครับ ผมมองว่าเป็นรุ่นแรกเนาะเป็นไฟเลี้ยง 12 โวลต์เหมือนกันนะครับ ใช้อะแดปเตอร์ของแง่การช่างได้นะครับ ตัวนี้จะไม่มี AV นะครับ จะมี HDMI เท่านั้น การติดตั้งในรถยนต์ ถ้าเป็นระบบ HDMI ก็สามารถเสียบสายตรงๆได้เลย แต่ถ้ารถยนต์รุ่นไหนที่ไม่มีระบบ HDMI เราต้องมีกล่องแปลงสัญญาณจาก HDMI เป็น AV นะครับ เพื่อต่อเข้าไปสัญญาณภาพที่รถ อาจจะต่อแบบ AUX หรือต่อแบบ RCA ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าต้องผ่านกล่องแปลงสัญญาณจาก HDMI เป็น AV ก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นกล่อง Android TV ข้อดีของตัวนี้นะครับ มันจะมีทีวี built-in มาในตัวนะครับ ก็คือเป็นกล่องทีวีเหมือนทีวีบ้านนะครับ เหมือนกล่องจานดาวเทียม กล่องรับสัญญาณที่บ้านเลย เราเปิดเครื่องขึ้นมารอสักพักหนึ่งนะครับ เราแชร์ Wi-Fi มือถือค้างไว้ กล่องมันก็จะเปิดเครื่องครั้งแรกมันก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi อัตโนมัติที่เราเคยเชื่อมไว้ จากนั้นมันก็จะเปิดทีวีให้เราเองอัตโนมัติโดยที่ไม่เข้าหน้าตา Home หรือหน้าตา Android เลยนะครับ เช่นเราเคยเปิดช่อง 3 ค้างไว้ กล่องมันปิดไปวันต่อมาเรามาเปิดกล่องใหม่ กล่องมันก็จะมาเปิดช่อง 3 นะครับ ขึ้นมาเองอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปกดสั่งงานอะไรที่ตัวกล่อง อันนี้คือข้อดีของตัวกล่อง trueid นะครับ แตกต่างจากกล่องพวกมีกล่อง Android กล่องอื่นๆ ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ที่ไม่ใช่เป็น trueid ถ้าเป็นกล่องพวกนั้นเวลาเราเปิดกล่องขึ้นมา มันจะขึ้นหน้าตาหน้าจอ Home นะครับ จะไม่มีทีวี built-in มาในตัว เราต้องไปโหลดทีวีออนไลน์มาลงเองนะครับ บางกล่องก็ไม่รองรับการโหลดทีวีออนไลน์ด้วยนะครับ การเปิดกล่องขึ้นมาก็จะขึ้นหน้าตา Home ของตัว Android เราก็ต้องใช้รีโมทเลื่อน ไปสั่งงานเปิดแอป เปิดทีวี ซึ่งก็หลายขั้นตอนนะครับ ก็จะไม่สะดวก ตัวนี้ก็เลยแนะนำคือมันจบสุดนะครับ ผมมองว่ามันจบสุดนะครับ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้ก็คือ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย อยากดูอะไร อยากฟังอะไรนะครับ กดปุ่มไมค์ในตัวรีโมทแล้วก็พูด เช่นเราอยากดูอยากฟังเพลงโลโซเราก็กดปุ่มเปิดเพลงโลโซอย่างนี้ครับ มันก็จะขึ้นตัวเลือกเพลงโลโซให้เรากดโอเค มันก็จะเล่นเลยอัตโนมัตินะครับ อยากดูคอนเทนต์อะไรเราก็กดปุ่มไมค์แล้วก็พูด ตัวกล่องมันก็จะค้นหาให้เราแล้วก็พร้อมเล่นเลยตลอดเวลานะครับ หรืออยากเปลี่ยนช่องก็รองรับ เช่น กดรีโมทแล้วก็บอกว่าเปิดช่อง 3 เปิดช่อง 7 เปิดช่อง 9 กล่องก็จะทำงานตามนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าด้วยนะครับ ซื้อมาครั้งแรกเราก็ต้องตั้งค่าให้กล่องด้วยนะครับ กล่องตัวนี้รองรับการสั่งงานด้วยรีโมทแล้วก็รองรับการสั่งงานด้วยมือถือผ่านแอป trueid นะครับ2อย่างรองรับการสั่งงานได้2อย่าง รองรับการสั่งงานภาษาไทยนะครับ ตัวรีโมทนะครับไม่จำเป็นต้องหันรีโมทเข้าไปที่หาตัวกล่อง เพราะว่ารีโมทของกล่องรุ่นนี้จะเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธสัญญาณไร้สายแบบรอบทิศทาง กล่องเราสามารถซ่อนไว้ตรงไหนก็ได้ที่สัญญาณบลูทูธไปถึง ซึ่งในรถเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้หรือรถยนต์นะครับ ซ่อนไว้ตรงไหนก็ได้ครับ สัญญาณบลูทูธไปถึงแน่นอนครับผม ข้อดีของตัวนี้ ตัวนี้รุ่นแรกนะครับ มาตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็น trueid นะครับ New version นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ปุ่มเปิดปิดอยู่ข้างบนข้าง รอบด้านจะเป็นไฟสีฟ้านะครับ หน้าตาพอร์ตเชื่อมต่อก็คล้ายกันครับ ไฟ 12 โวลต์เหมือนกันนะครับ ใช้อะแดปเตอร์ของงัดแงะการช่างได้เลย มีช่องต่อ HDMI อย่างเดียวไม่มี AV นะครับ เหมือนกันกับรุ่นแรกนะครับ จุดแตกต่าง 2 กล่องตัวนี้นะครับ รุ่นแรกกับรุ่น 2 ก็คือ ตัวนี้เร็วกว่าเสถียรกว่านะครับ ไม่หน่วงนะครับ รีโมทตอบสนองได้เร็วกว่า ถ้าตัวนี้เรากดรีโมทครั้งแรก เหมือนรีโมทมันจะเข้าโหมด sleep นะครับ สมมุติเรากดเพิ่มเสียงครั้งแรกมันอาจจะยังไม่สั่งงาน คือรีโมทมัน sleep อยู่ ถ้าเรากดครั้งแรกปุ๊บรีโมทมันเปิดนะครับ on เรากดรอบ2รีโมทถึงจะสั่งงานนะครับ แต่ถ้าตัวนี้เหมือนว่ามันออนไลน์ตลอดเวลานะครับรีโมทจะไม่เข้าสู่โหมด sleep เรากดเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานมันจะไม่หน่วงครับ ตอบสนองทันทีทันใด ตัวกล่องจะเร็วกว่า เปิดปิดเร็วกว่า เสถียรกว่านะครับณปัจจุบันนะครับ โอเคครับ ก็ทุกกล่องก็เคลียร์นะครับ เกาะตรงกล่องไหนเหมาะสำหรับเรา เราก็เลือกกล่องตัวนั้นนะครับ แต่ผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ทุกกล่องนะครับ ไม่ว่าจะดีจะเร็วจะเสถียรแค่ไหนแอปจะดีแค่ไหนนะครับ ฟังก์ชันจะดีขนาดไหน ถ้าเน็ตเรากาก ก็ไม่มีประโยชน์ทุกกล่องครับผม ถ้าสมมติว่ากล่องตัวนี้ดีว่าเจ๋งๆเอ้ยทำไมช่างว่าดีเจ๋งๆแต่พอผมไปใช้งานทำไมค้างทำไมหน่วงทำไมสะดุดเล่นหยุดเล่นหยุดนะครับ ไปเช็คที่เน็ตเราก่อนนะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่า เน็ตไม่ดีครับกล่องจะดีขนาดไหนราคาแพงขนาดไหนก็ไม่มีประโยชน์ครับ แล้วทีนี้การใช้งานเน็ตในมือถือเราต้องยอมต้องทำความเข้าใจมันด้วยว่าเรารถเราเคลื่อนที่ตลอดเวลาไม่ได้อยู่กับที่เหมือนที่บ้านนะครับ ฉะนั้นมันจะต้องมีจุดอับสัญญาณ จุดบอด มือถือแต่ละค่ายแต่ละรุ่นมันต้องมีแน่นอนครับ จะไม่มีตัวไหนที่ครอบคลุมพื้นที่ 100% นะครับในถนนที่เราวิ่งไปนะครับ เช่นถนนเส้นนี้ dtac ดี True ไม่ดี ถนนเส้นนู้น True ดี dtac ไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เวลาเราใช้ไปถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันเป็นจุดอับจุดบอด มันก็จะค้างหรือจะสะดุด อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ต้องอาจจะต้อง ปิดแอป เปิดแอปใหม่หรือว่ากดเลื่อนเพลงเหมือนมือถือนะครับ เราดู YouTube ในรถเนี่ยรถวิ่งวิ่งมือถือเราไปจุดที่มันบอดสัญญาณ หรือว่าโทรไลน์อยู่จุดบอดสัญญาณมันก็จะหลุดค้างไปYouTube ก็จะค้างอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องไปเปิดคลิปใหม่เลื่อนปิดแอปเปิดใหม่ประมาณนี้เหมือนเราโทรไลน์อยู่ แล้วไปเจอจุดบอดสัญญาณ ไลน์ก็เงียบหายไปเฉยๆนะครับวางสายก็ไม่ได้อาจจะค้างไปเลย หรือวางสายได้แล้วก็โทรใหม่ก็ไม่ติดอะไรประมาณนี้เหมือนกันครับต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องราคาก่อน เรื่องราคานะครับ สุดท้ายแล้ว พูดยาวเลยนะครับ ถ้าดูจบคลิปนี้ก็ สามารถตัดสินใจได้ครับว่ากล่องตัวไหนเหมาะสำหรับเรานะครับ เรื่องราคานะครับ ตัวถูกสุดจะเป็นตัวนี้ครับผมอยู่ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ หาซื้อได้ใน Shopee Lazada ทุกอย่างนี้หาซื้อได้ใน Shopee Lazada นะครับ ส่วน True แนะนำซื้อที่ช็อปหรือว่าเซเว่นนะครับ ของแท้เหมือนกันนะครับ Shopee Lazada อาจจะเป็นกล่องที่ติดสัญญานะครับ ตัวนี้ 300 กว่าบาทนะครับ แพงขึ้นมาหน่อยก็จะนี้ประมาณ 400ถึง600 บาทนะครับ แล้วก็มาเป็น PSI ครับ PSI ตัวนี้แพงกว่าเพื่อนแต่ก่อนมา 400 300 300 400 500 ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 600ถึง800 บาทนะครับ ราคาออนไลน์นะ ถ้าราคาศูนย์อยู่ที่ 1,590 บาทนะครับ ของ PSI ประกัน 1 ปี มาที่ตัวกล่อง True รุ่นนี้น่าจะไม่มีขายแล้วครับ ก็น่าจะหายากอยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่พูดถึง ตอนพูดถึงนิดนึง ตัวนี้ตอนที่มาจัดโปรโมชั่นก็จะมี 990 บาท เป็นกล่องแบบขายขาดไม่มีรายเดือนนะ ตัวนี้ราคาเต็มนะ ปัจจุบันที่ผมถ่ายคลิปอยู่ที่ 2,490 บาท เป็นกล่องแบบราคาเต็มแบบซื้อขาดไม่มีรายเดือนนะครับ ก็คือซื้อแล้วจบเลยใช้ได้ปีตลอดปีตลอดชาติตลอดอายุการใช้งานนะครับ แต่ถ้ามีรายเดือนนะครับ จะมีแถมซิมเน็ตให้ มีแถมเน็ตบ้านให้ด้วย หรือว่าใครติดเน็ตบ้านอาจจะแถมกล่องนี้ให้ฟรีก็มีนะครับ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทก็มีนะครับ หรือใครจะยังไม่มีเน็ตบ้านทรูไม่ได้กล่องนี้เราจะไปซื้อเน็ตใหม่พร้อมแพ็กเกจอยากได้ถูกๆหน่อยก็ 399 บาท ถ้าผมจำไม่ผิด 399 บาทได้เน็ตบ้านใช้ด้วย แล้วก็ได้กล่องฟรีด้วยนะครับอันนึงนะครับ อันนี้เป็นกล่องติดสัญญานะครับ แบบติดสัญญานะ ถ้าเกิดอยากสบายใจก็เท่าที่ผมบอกครับ 2,490 บาท แต่ว่ากล่องตัวนี้ผมได้มาราคาลด 50% 1,200 กว่าบาท 1,250 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซื้อในแอป7ถ้าในเพจของงัดแงะการช่างจะมีลงรายละเอียดบอกอยู่นะครับ ซื้อตอนมาลดราคา พวกนี้นานๆจะจัดโปรครั้งหนึ่งเราต้องติดตามข่าวสารเรื่อยๆจากเว็บ trueid เว็บ True นะครับ ก็จะมีพวกโปรโมชั่นแพ็กเกจให้เรา เลือกให้เรา ได้ซื้อในราคาประหยัดนะครับ บางทีอาจจะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอาจจะมีโปรโมชั่น 999 บาทก็ได้ก็ลองลุ้นซื้อเอานะครับ คลิปนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ มีเท่านี้ครับที่มาฝากกัน สำหรับรุ่นไหนจอรุ่นไหนที่มีการรองรับ AV in หรือว่า HDMI in นะครับแล้วไม่มีอุปกรณ์ติดตั้งสามารถไปซื้ออุปกรณ์ติดตั้งได้ใน Shopee ร้านงัดแงะการช่างแล้วก็ Lazada ร้านงัดแงะการช่างนะครับ มีทั้งพวกสาย HDMI กล่องแปลง HDMI สาย AV แบบ RCA สาย AV แบบ AUX แล้วก็ตัวไฟเลี้ยงกล่องต่างๆ 12 โวลต์จ่ายไฟนิ่งเหมือนอะแดปเตอร์เดิมของตัวรถนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ